การเราสู่ศาลาบำเพ็ญกุศลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้พร้อมกันที่บริเวณเก้าอี้รับรองนะครับด้านในศาลาบำเพ็ญกุศลของวัดบางเย็นเพื่อจะได้ร่วมในการรับฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมในพิธีบำเพ็ญกุศลศพของนายเรนูนาคทรัพย์ซึ่งในการประกอบพิธีในวันนี้นั้นก็เข้าสู่วาระที่สามหรือว่าคืนที่สามของพิธีสวดพระอภิธรรม ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่อยู่ตรงบริเวณรอบของศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้ตลอดจนคณะเจ้าภาพเครือญาตินะครับได้พร้อมกันที่เก้าอี้รับรองด้านในศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับ หลังจากที่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายศาสนพิธีโดย คุณอาชลอนะครับได้ถวายน้ำดื่มน้ำปานะแด่พระคุณเจ้าเป็นที่เรียบร้อยและคณะสงฆ์ทั้งสี่รูปได้พักอริยบทนะครับ เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้เข้าสู่พิธีการเป็นลำดับต่อไป ช่วงการนี้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้พร้อมกันที่เก้าอี้รับรองด้านในศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับ ครับขณะนี้ ก็จะสมควรแก่เวลา ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ให้กับนายเรนูนาคทรัพย์ผู้วายชน ด้วยสิริอายุรวม สี่สิบเจ็ด ปี ในการตั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในวันนี้นั้นตรงกับวันพฤหัสบดีที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คืนที่สามของพิธีสวดพระอภิธรรม โดยได้รับเกียรติจากคุณธนนันท์ชิมสิงห์ ร้านรุ่งเรืองศิลป์ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมก็ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงครับ และในลำดับต่อไปก็จะขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีสามท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมและจุดธูปเทียนเคารพบอกกล่าวที่ด้านหน้าเครื่องตั้งหีบศพ ลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนนันท์ชิมสิงห์ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้น้อมใจพนมมือบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ ขอขอบพระคุณคุณธนนันท์จิตสิงห์ไว้เป็นอย่างสูงครับ ในลำดับที่สอง ขออนุญาตเรียนเชิญคุณณภัทรจันคินได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านน้อมใจพนมมือบูชาพระธรรมพร้อมกันนะครับ ขอขอบพระคุณคุณณภัทรจันคินไว้เป็นอย่างสูงครับ และในลำดับที่สามขออนุญาตเรียนเชิญคุณจิรณะลิ้มศิริวัฒน์ได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนเคารพบอกกล่าวที่และนั่งเพื่อตั้งหีบศพ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอบพระคุณน้องจิรณะลิ้มศิริวัฒน์ตลอดจนท่านประธานในพิธี ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการจุดธูปเทียน และในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้กล่าวคำกราบพระบูชาพระและสมาทานศีลอิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุวิสุรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุวิสุรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุวิสุรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีรังวิโส ทะเย
อามะพันเต พระมาชโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังนยาจทะสันติทะสตาปรชัคคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต